นายดำรงค์ พิเดช สสบัญชีรายชื่อพรรคโอกาสไทย รับเชิญมาบรรยายพิเศษและแลกเปลี่ยนความรู้ในหัวข้อแนวทางการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม พร้อมการสร้างอาชีพในท้องถิ่น ร่วมกับคณะผู้บริหารพรรคสร้างอนาคตไทยนำโดยดร.อุตตม สาวนายน หัวหน้าพรรค นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรค นายวิเชียร ชวลิต รองหัวหน้าพรรคและผู้อำนวยการพรรค ดร.สันติ กิรนันท์ รองหัวหน้าพรรคและประธานนโยบายพรรค นายวัชรกนิกา รองเลขาธิการพรรคฝ่ายการเมืองพร้อมคณะกรรมการจัดทำนโยบายและยุทธศาสตร์ รวมถึงผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคสร้างอนาคตไทยด้วยบรรยากาศคึกคัก ดร.อุตตมกล่าวว่าพรรคสร้างอนาคตไทยอยู่ระหว่างการตกผลึกนโยบายหลักของพรรคในหลายๆนโยบายเพื่อให้ตอบโจทย์ประชาชนให้มากที่สุด ซึ่งหนึ่งในนโยบายที่พรรคให้ความสำคัญก็คือการแก้ปัญหาป่าไม้และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนคู่ขนานการสร้างโอกาสการพัฒนาอาชีพในท้องถิ่นซึ่งการเชิญนายดำรงค์ พิเดชมาบรรยายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้ก็เพื่อจะนำแนวคิดที่ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนายดำรงค์ พิเดชไปเสริมให้นโยบายของพรรคมีความชัดเจนและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนให้มากที่สุดซึ่งพรรคก็พร้อมที่จะหารือกับนายดำรงค์ พิเดชรวมถึงการพิจารณาแนวทางการทำงานทางการเมืองร่วมกันต่อไปนายสุธิรัตน์กล่าวว่าตนยอมรับว่าพรรคมีความสนใจในตัวนายดำรงค์ พิเดชในด้านความรู้ความสามารถเรื่องสิ่งแวดล้อมแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้รวมถึงการพัฒนาอาชีพในท้องถิ่นจากประสบการณ์ในการรับราชการในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมายาวนานซึ่งหากได้คนที่มีความรู้ความสามารถอย่างนายดำรงค์ พิเดชมาร่วมงานกับพรรคก็จะเป็นการเสริมทัพในการจัดทำนโยบายและการทำงานที่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนเกี่ยวกับด้านการแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมป่าไม้รวมถึงแนวทางการสร้างอาชีพท้องถิ่นอย่างบูรณาการได้แน่นอนตนมีความยินดีหากในอนาคตนายดำรงค์ พิเดชตัดสินใจเดินหน้าทางการเมืองกับพรรคสร้างอนาคตไทย ในการบรรยายพิเศษของนายดำรงค์ พิเดชดังกล่าวนอกจากจะมีคณะผู้บริหารและคณะกรรมการจัดทำนโยบายและยุทธศาสตร์รวมถึงผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคสร้างอนาคตไทยแล้วยังมีนายพิเชษฐ์ สถิตรัชวานสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมรับฟังในครั้งนี้ด้วย